เอา
นอกบ้าน
อดจ้าบ่ให้เข้าเนาะยายเนาะ
เข้าไว้ละ
โดน
กันไว้ปานไหนเขาอยู่
อือ
โอ้ยตายตัวกินข้าวง่ายมั้ง โอ้ยกินข้าวง่ายกับปิ้งไก่เมื่อกี้นะ
โอ้
ผ่านไปแล้วที่
ไปแล้ว
แต่ละห้องน้ำน่ะ
โอ้ย
อาหารก็แซ่บแท้ตัว
พูนน่ะพูนน่ะคือไก่แท้
แซ่บบ่จะ
พูนเข้าไปพูนนะ เข้าไป
เข้าในบ้านโอ้ย
เข้าไป
เงินอยู่ตรงไหนเงินน่ะ
อยู่ตามมูแล้วนะเงินนะ
เอ้ยถามหาเงินก้อนนี่นะ จ้าในห้องน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็อันนั้นขวบไว้พะนะ
โอ้ยพยายามไปข้างเข้าข้างน้ำเนาะ
ลองเบิ่งซะแนว
เข้าปีนะ มีบ่นะนะมองมีกว่าเอากล้องด้วย
เจ้ากันหน้ากันนั่งอยู่
บอกกันไหน
บ่มีค่ะ
ได้เนาะ
ไม่มี
โอ้ย
ยายนอนล่างเนี่ยเนาะ นอนล่างนี่แหละขึ้นไป
เขาดิ่งที่ตัว
เออ
เขาพูดแค่ละ
ปุ๊บเขาหาตะวง
ให้มันก็ดีดิ
ปดิน
ทำไมกินแต่มือดู
เอาทันได้ ทันได้โอ้ย
โอ้ยค่อยมาข้องดิบเลยมา
มัน
ไม่เห็นว่าเดี๋ยวนี้ที่มาข้องดิบข้องขาว
มิด เฮ้ยอย่าว่าเด้อของดีของข้าวฉันก็กินคือกันไม่ล้วน
เขาพูดหนาที่ตัว
ปุ๊บเขาหานั่นแล้วละ
หลังที่สี่เนาะค่ะเนาะ
เขาพูดหนาพูดหล่นดินทุก
เออ ดิงนะ
น้ำหมดแต่ด้วยว่ะ
ตะแกนะเนาะคุณตุกมา ก็น้ำแต่ว่านั่นยังเป็นนะนะ ของกูแล้วก็
อันนี้เป็น ตะห้วยค่ะ ตะห้วย น้ำกำลังไหลเลยนะ
น้ำมาใหม่สิ
จังว่ามันแม่นมาไหม่บ่คือเป็นคุ้นๆท่านเด้ เอ้ยไม่ต้องถามกันเลย
เขาไปซื้อนั่นซื้อเขาเห็นเก้าขึ้นอย่างนั้น
มันกัดบอนเฮาอยู่แล้วอาจารย์
มันล้างข้าวหลางน้ำนะค่อยซื้อมากินแล้วข้าวหลางน้ำนี่เอามาวางไว้ใส่กระเตะอะไรไว้นะมันได้แป้งเนาะ
นะคนดินไหม
มันด้วย
คนดินปลูกไม้กันก็คนดินก็ปลูกจะได้ไปนี่ก็ขึ้นเนี่ย
โอ้ยอันไหนจะให้แห้ง
มันแห้งมาจะทำเจ้าแล้ว
คนดินสดมาตั้งก่อนให้ดี
นะตะลิงพังลงไปเลยยาย
ไม่น้อย
มันเป็น
โอ้นี่ผักขี้นาค อย่างแซ่บเลย
ไว้ว่าไข่มันคู่เหนียว
ไว้คว้าไข่ไม่ไว้ไข่นะแม่
ไข่อันเที่ยงเหมือนสุด ไข่มันที่เนี้ยเดี๋ยว ไข่ได้ไหมกันนะ
เขาค่ายโหลดว่าไปโต๊ะ
โลละสิบเมตรเออสั่งให้แล้วสั่งจากโหลดเด้อ
เบิ้งตะเลียงพังดูเนี่ย
อย่าไปแกะกินเล่นนะ น่าก็เดี๋ยวมันหนักอ่ะ
อืม หนักถ้าเผาตัวนะ
เอากระเพาะใส่อะ
มันกัดบ่เนี่ยเหรอ
ก็ตกเด้เหมือนกันดินบ่แน่นเนาะ มาง่ายลง